ครับสวัสดีครับเดชคนเช่าพระนะครับหลายๆท่านก็น่าจะผ่านหูผ่านตามาบ้างแล้วนะครับสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ เกศทะลุซุ้ม องค์ท่านเนี่ยค่อนข้างพลิ้วนะครับพลิ้วในเส้นสายลายเส้นเล็กนะครับไม่ว่าจะเป็นแขนเป็นฐาน ใบหน้าแล้วก็เกศนะครับ องค์นี้เนื้อ ผิวงานะครับเนื้อแน่นๆมวลสารนี่จ้ำๆ พอจะ <laughs> พอจะเห็นพิมพ์ไหม เนี่ย เห็นไหมครับเห็นไหม อันนี้คือรูปถ่าย นะครับอันนี้คือรูปถ่าย อันนี้คือองค์จริง นะครับ อันนี้คือองค์จริง เป็นไงครับ สีเหมือนกันไหม เหมือนกันเปี้ยเลยนะครับเหมือนกันเปี้ยเลย ให้ผมให้ดูนิดหนึ่ง องค์นี้นะครับ พิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้ม เส้นสายลายเส้น นะครับ ผิวนะครับผิวสวย นะ อ้าวหมดแล้ว <laughs> อันนี้ข้างอันนี้หลัง นี่ อันนี้คือผมถ่ายแกะกรอบถ่ายนะครับ เห็นลักษณะเอกลักษณ์เด่นของท่านคือ สังเกตแขนนะสังเกตแขนของท่าน คือ คล้ายๆกับอกเนี่ย เป็นตัว V นะครับคล้ายๆอกตัว V แต่ไม่ V นะต้องบอกก่อนว่าองค์ท่านไม่ V นะครับเพียงแต่จะมีคราบนะครับมีคราบ มาบังนะครับคราบมาบัง เราจะเห็นแค่ เนื้อตรงนี้นะครับก็เลยมองว่าพระเนี่ยอก V ไหมไม่อก V นะครับ แต่ว่าองค์ท่านเนี่ยเป็นอกล่องเคยเห็นไหมครับเคยเห็นเนาะลองเข้าไปชมลองเข้าไปดูได้นะครับ สมเด็จพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มที่มีลักษณะอกล่อง นะครับ <laughs> บางท่านบอก พิมพ์เดียวกันกับ ไม่ผมมองว่า จะไปเทียบพิมพ์พระทุกองค์เหมือนกันก็ยากอยู่ครับ เคยเห็นพิมพ์ ลุงพุธไหมครับ ถามว่าเคยมีพระองค์ไหนที่ไปเหมือนกับพิมพ์ลุงพุธเป๊ะเลยไหม พิมพ์ลุงพุธโชว์มากี่ปีแล้วครับ แล้วเคยเห็นพระที่พิมพ์เดียวกันเป๊ะเลยแล้วเซียนเอามาลงไหมครับ <laughs> เคยเห็นไหม คือต้องบอกก่อนครับอย่างนี้นะครับเกศทะลุซุ้ม นะครับ เกศทะลุซุ้ม องค์ท่านเนี่ย ดูนะ เส้นด้านข้างนะครับเส้นด้านข้างเนี่ยวิ่งลงมาถึงช่วงนี้เลย เนี่ย วิ่งลงมาถึงช่วงนี้เลยเส้นด้านข้างนะ องค์จริงองค์จริงเดี๋ยวขอดูองค์จริงก่อนครับ ช่วงข้าง นี่ เนี่ยครับ วิ่งมาถึงนี่นะ เนี่ย เห็นเส้นไหมครับเนี่ยเห็นเส้นไหม ไม่ใช่ถึงช่วงกลางแขนด้วยครับวิ่ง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 ลงมาเนี่ย ถึงช่วงนี้ด้วยซ้ำนะครับ เนี่ยถึงช่วงข้อศอกเลยด้วยซ้ำ นี่ด้านข้างนิดนึงครับ เหลืองครับ ผิวคราบอายุเนี่ยเหลืองแล้วเนื้อจะ แข็ง อันนี้รอยปัดรอยเช็ดนะครับอันนี้รอยปัดรอยเช็ดนะ เนี่ยครับ โอเคนะ ดูอย่างนี้ครับ นี่ดูอย่างนี้สวยครับถ่ายรูปมานี่สวยจัด <laughs> สวยจัดจ้านเลย อันนี้ก็ได้ครับ เห็นไหมองค์ท่านเนี่ยลำคอนี่ยาวเลยเห็นไหมครับ ลำคอ เห็นไหม ลำคอเล็ก นะครับเห็นไหมลำคอเล็ก วิ่งปู๊ดขึ้นมายาวเลยเห็นไหมครับ พิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มนะครับทรงพระประธานเห็นไหม เห็นไหมครับ ใบหน้าเล็ก เนี่ยใบหน้าเล็ก ผิวแน่นนะครับผิวเนี่ยแน่นๆแล้วก็ ลองดูครับลองดู มีเม็ดมวลสารที่เป็นสีเหลืองก้อนสีเหลืองเลยก็เห็นหลายจุดนะครับ โอเคนะอันนี้ผมถ่ายจากองค์จริงนะครับ นี่ผมถ่ายจากองค์จริง อ๋อนี่เหรียญไม่ใช่ครับไม่ใช่ เหรียญหลวงปู่ทวดไม่ใช่นะครับ รอยคราบรอยปูไต โอเค อันนี้ถ่ายให้ชมอันนี้ผมถ่ายให้ชมครับ โอเคนะครับอันนี้สำหรับพระ เนื้อ ผิวเหลืองนะครับผมใช้คำว่าพระผิวเหลือง นี่ครับเอกลักษณ์เลยองค์นี้คือ อกนี่เป็นร่องอย่างชัดเจนเลย นี่ครับ เนื้อไม่ ต้องบอกก่อนว่าเนื้อไม่นุ่มนะ <laughs> เนื้อไม่นุ่มไม่หนึกนุ่มอย่างนั้นนะครับ แน่นแน่น แน่นๆเลยนะครับแน่นๆเลย ดูพื้นผิวนิดนึงครับ ใบหน้านี้ถูกสัมผัสนะครับใบหน้าถูกสัมผัสนะ ผิวนี่เหลืองเหลืองนวลๆนะครับเหลืองนวลๆไม่ใช่เหลืองจัด อันนี้คือเส้นพิมพ์พระครับเนี่ยลงมาวิ่งลงมาด้านล่างเลยนะครับ แข็ง เนี่ยครับ เกศจะหลุดซุ้มเกศทะลุซุ้มนะครับเกศทะลุซุ้มทะลุขึ้นมาตรงเส้นบังคับพิมพ์ แข็งนะครับต้องบอกก่อนว่าดูผิวเผิน เหมือนหนึบๆนะครับแต่เป็นเนื้อผิวงาที่เป็นเนื้อสีเหลืองนะครับ ตรงพื้นตรงอะไรเนี่ยคือเห็นไหมครับเห็นจ้ำเหลืองๆเม็ดแดงเม็ดดำ ประปรายนะครับต้องใช้คำว่าเม็ดดำเม็ดแดงประปราย โอเคไหมครับ ชัดเจนนะครับมองเห็นชัดอยู่นะครับเนาะ โอเคโอเค นี่ขอเก็บนะครับขอเก็บนะ บางคน ชอบพิมพ์สวยนะครับบางคนชอบเนื้อสวย องค์นี้ก็ถือว่าพิมพ์สวยครับพิมพ์สวยส่งท่านเนี่ยเป็น ลำโคงลำแขนนี่เล็กพลิ้ว นะครับเนี่ยเล็กเล็กพลิ้วไม่ได้ว่าใหญ่แบบเหมือน ถ้าเป็น ถ้าผมมาเทียบกับอย่างวัดปราสาทอย่างเงี้ยเห็นไหม อย่างนี้ลำแขนจะใหญ่ หรือองค์ด้านบน เนี่ยองค์ด้านบนอันนี้เดี๋ยวผมลงประมูลนะครับองค์นี้นะ อันนี้ปกโพนะครับ ของพระอาจารย์เมืองกาฬสินธุ์นะครับอันนี้คือวัดระฆังนะครับเป็นวัดระฆัง คือถ้าคนไม่เคยเห็นเดี๋ยวผมส่องให้นิดนึงนะ องค์นี้ผมลงประมูลนะ ถ้าใครไม่เคยเห็นนี่ เข้าข้างตัวเองด้วยนะ ถ้าใครไม่เคยเห็นนี่เข้าข้างตัวเองว่าเป็นพระถึงยุคนะครับไม่ใช่นะครับ เป็นสมเด็จปกโพวัดระฆัง ในยุคสมเด็จ <laughs> ในยุคก่อนหลวงปู่นาคนะครับโทษทีครับ ในยุคก่อนหลวงปู่นาค นะครับ ก่อนปี85นะครับอันนี้คือพระก่อนปี85เนื้อจัดครับเนื้อจัดเนื้อแบบถ้าเป็นพระที่เอาเนื้อ100ปี ถ้าอายุพระ100ปี ผ่านไปสัก100ปีนะ นี่เลยครับ ดูองค์นี้ได้เลยครับ สมเด็จปกโพวัดระฆังนะครับ ของหม่อมราชวงศ์พระพุทธโฆษาจารย์เจริญ เนี่ยครับเนื้อแน่นๆอย่างนี้ครับเนื้อแน่นๆแบบนี้ พระวัดระฆังครับแต่ว่าเป็นคนละยุคนะครับ ถ้าคนไม่เคยเห็นเจ้าของพระไม่เคยเห็นเนี่ยอาจจะ ตีเข้าเป็นพระถึงยุคด้วยซ้ำแต่จริงแล้วไม่ถึงยุคนะครับ แต่ว่าเป็นพระแท้ดูง่าย นะครับปกโพพระแท้อยู่ง่ายครับองค์นี้ คาบโหยคาบเขียวเนี่ย เห็นไหมครับลงรักปิดทอง คาบเขียวคาบเขียว เนี่ยเห็นไหมครับหลังนี่ดูไม่ได้ลึกเหมือนพระถึงยุคนะครับพอมองออกไหมครับ หลังแบบนี้ ข้างแบบนี้ นะครับพอมองออกไหมหลังแบบนี้ข้างแบบนี้ ผิวหน้าอย่างนี้ <laughs> เอาลองหาดูครับเอาองค์นี้ผมเปิดประมูลนะครับ ราคาเริ่มอยู่หน้าโพสต์ราคาปิดอยู่หน้าโพสต์ครับ ถ้าประมูลไม่เป็นนะครับนี่ครับ ช่องทางติดต่อบ้านเขียว @041xjguy นะครับ โอเคครับถ้าไม่มีปิดด่วนนะครับในวันนี้ผมลงประมูลนะถ้าไม่มีปิดด่วนจะปิดช่วงเวลา 3 ทุ่ม 5 นาทีถึง 3 ทุ่ม 35 นาทีนะครับ ราคา แบ่งปันนะครับราคาแบ่งปันไปพร้อมกรอบเลทนะครับ สมเด็จปกโพ วัดระฆัง ยุคก่อนหลวงปู่นาคครับหม่อมราชวงศ์พระพุทธโฆษาจารย์เจริญ แบบนี้ผมได้เรื่อยๆนะครับ แต่สวยๆสมบูรณ์สมบูรณ์แบบนี้ ได้ไม่บ่อยนะครับอันนี้คือพระ ผิวพรรณคลาสสิกนะครับพระผิวพรรณคลาสสิก <laughs> เนี่ยดูแบบนี้ครับเนี่ยนี่คือ เนื้อวัดระฆัง นี่เนื้อแน่นครับเนื้อแน่นหนึบเลยแหละ เห็นไหม เนื้อแน่นหนึบเลย เทียบกับวัดปราสาทนิดหนึ่งครับ ส่องเทียบกับเนื้อวัดปราสาท องค์นี้เนื้อวัดปราสาทพิมพ์ใหญ่ล้อพิมพ์ใหญ่ นะครับเอาองค์นี้เป็นล้อพิมพ์ นี่บางคนก็บอกว่าเป็นพิมพ์ทรงพระประธานเกศจรดซุ้มแต่ว่ามีเส้นใต้หน้าตักนะครับก็เป็นทรงพระประธาน นี่ล้อพิมพ์หลวงศิษย์นะหลายๆท่านก็บอกว่าเป็นพิมพ์หลวงศิษย์เนี่ยครับวัดปราสาทเนื้อเหลืองแบบนี้แน่นๆแบบนี้ นี่มาทางนี้ครับเห็นไหม วัดปราสาทกับวัดระฆังเนี่ย ผิวพรรณโซนเนี่ยโหย ผมว่านี่ใกล้เคียงครับ วัดปราสาท ยุค ปี06กับวัดบางขุนพรหมยุคปีช่วงยุคหลังเนี่ยคล้ายๆกันนะครับ นี่ครับ โอ้คาบเขียวนี่สุด <laughs> สุดเลยองค์นี้ ขอบคุณครับขอบคุณครับ โอเคนะอ๋อองค์นี้องค์นี้เหรอ ฝากถึงองค์นี้เหรอ นี่เห็นไหมครับ ให้ดูผิวนิดหนึ่งครับให้ดูผิวนิดหนึ่ง ผิวหน้าผิวหน้าครับไม่รู้จะชัดหรือเปล่านะ ยังไงครับ องค์นี้ขาว องค์นี้เหลือง ขอบคุณครับ